ขอเจริญพรอาตมาภาพ พระอัศวโยธิน อภิชโย จากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร วันนี้ก็ได้มีโอกาสอันเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งในวาระโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัฐบาลก็จัดให้มีโครงการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วจากประเทศจีนให้ประชาชนชาวพุทธชาวไทยได้กราบไหว้สักการะ เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิต และเป็นโอกาสพิเศษที่ทางประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เจริญสัมพันธไมตรีครบ 50 ปี ในปี 2568 ที่จะถึงนี้ สำหรับการไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุนั้น ณ ท้องสนามหลวงจัดขึ้นในวันที่ 5 ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2567 จวบจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อโอกาสเช่นนี้เวียนมาถึง เป็นโอกาสอย่างดียิ่งที่เราชาวพุทธชาวไทยทุกคนจะได้ร่วมกันนอบน้อม จะได้ร่วมกันสักการะพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งหาได้โดยยาก ไม่ได้หาได้ง่ายๆ ในโอกาสนี้ เมื่อโอกาสนี้มาถึง เราทั้งหลายก็ควรที่จะมากราบไหว้สักการะ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวา 67 จนถึง 14 กุมภา 68 เป็นต้นไป ก็ขอเจริญพรเชิญชวนมา ณ โอกาสนี้